พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ กินบ่แล้วดอกกินบ่แล้วคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ก็เลยสิมาลาพี่ลาน้องซื่อๆนี่ล่ะจ้ะมากินหลังไมค์คือเก่าพี่น้อง งานเฮ็ดงานจ้ะเฮ็ดงาน นายมาขอขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ บ่ได้ลาพี่ลาน้องก็เลยมาทายเอาผ้าขาวที่เหลือไว้ว่างหันน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผ้าขาวเหลือไว้ว่างหันก็แต่สิกินต่อแต่มาลาพี่ลาน้องไปก่อนมันเคิกโดนมันก็เลย เป็นจังไดบุญเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่เขาก่อนจากกันไปขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยสวัสดีกิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพอกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ย น่ากินอันนี้ลาบจะลาบ ลาบอยู่ในป่าดงดิบ <laughs> ลาบ ให้เพื่อนไปซื้อมาพี่น้องบ่บ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะ ตอนแรกว่าสิกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็สิแม่นข้าวปุ้นซื้อน่ะไปซื้อบาดนี้เพิ่นก็บ่ขายอีกก็เลยได้เปลี่ยนเป็นลาบเมนูแต่ว่าสุกก็มีเด้อจ้านี่ลาบสุกผู้ใดบ่กินดิบก็มากินสุก ผู้ใดบ่กินดิบก็มากินสุกนำกันได้อจ้าพี่น้องจ้า เมื่อยหลายพี่น้องสิว่าสิได้อยู่ได้กินกันสิว่าสิได้ออกคลิปสิว่าสิได้มาหาพี่หาน้องก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะจ้าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวมันมันบ่แม่นที่บ้านเฮาถึงแม่นที่บ้านก็ต้องจัดหันจัดนี่นะพี่น้องเนาะ อือซื้อเพิ่นก็คือแฉะแต่ละพี่น้องล่ะ พี่น้องล่ะ หน่วยนี่สามสิบบาท ไปซื้อยูโรตัดเมื่อวานนี่จ้ะ สิลองเบิ่งซื้ออยู่น้ำรถขายของรถขายกับข้าวเอ้ามีแต่เว้าแว่ๆไอ้ <laughs> เปิดไปละพี่น้อง ซื้อน้ำรถขายกับข้าวบ่แซ่บไหมจ้ะมันเหม็นขิวเนาะมันเหม็นเขียว เอาหาตับเดี๋ยวนี้พี่น้องเคลียร์หาตับ เพิ่นเฮ็ดบ่คือเฮาเนาะจ้ะมาจ้ะ อืมขอเมียก่อน เก็บผักกระถินไว้ว่าสิกินข้าวปุ้น นี่ยังกับบ่พร้อมพี่น้องเอ้ย นำเสนอ ร่มร่ม อันนี้ลาบหมูอันนี้ลาบเนื้อจ้ะ ลาบหมูสุก แซ่บทั้งสองอย่างพี่น้อง โอ้ เอาไว้จะกินกับปลาแซลมอนมื้ออื่น <laughs> แมงวันจ้ะ กินบ่เหมือนดอกเด้อพี่น้องหลายหลาย ไม่ก็เต็มจาน อันนี้เฮ็ดเองจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อันนี้ซื้อเพิ่นร้อยหนึ่งจ้ะ คมแซ่บดีอยู่พี่น้อง เจ้านี่เพิ่งขายมาสามสิบปีแล้ว ตับกับบ่มี <laughs> สะระแหน่ ใบขายไอติม อืม ไม่ มันยังขอกินหมักมะนาวกับ หมักแข้งกะ ต้มนี้ ก็กินอยู่พี่น้อง เต็มจานพี่น้อง บ่แม่นจานแบนเด้จ้ะจานตรงลงนะ รู้จักบ่เจ้าเข้าใจบ่จานตรงลง จานก้นเลิกๆจ้ะ มาเลยจ้าพี่น้องมากินนำกันผู้ใดกิน ลาบดิบก็กินลาบสุกก็กินนะจ้า อืม อืม ขอโทษด้วยพี่น้องลืม มันฮ้อนหลายไหมจัง ฮ้อนคัก ยายน้อยเฮ็ดคลิปก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวจ้ะ มือก็เจ็บตาก็เจ็บจ้องหลายวันอยู่พี่น้อง สวัสดิแลนไปหาพี่หาน้องแต่ละบ้านครบนะจ๊ะ ซึ่งผู้เพิ่นมีหนังขายยาแล้ว ก็ต้องเบิ่ง เบิ่งให้กันเรื่องกินทั้งเบา มันเป็นสี่นาทีนะนี่หานาทีนิดหน่อยนี้เด้อ